วันนี้เรามากินไก่อยู่ที่ส้มตำอุดรนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้อยู่ด้านหน้าของตลาดช่องจอม วันนี้เรามาเที่ยวช่องจอมนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่นี่ที่นี่เปิดร้านใหม่ ไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่หน้าตรงกัน ตรงกันข้ามตลาดช่องจอมจ้ะ ร้านสะอาดมากจัดร้านได้สวยมากนะคะ นี่จะเป็นร้านแบบนี้นะคะ ส้มตำอุดรนะคะ อุดรเป็นชื่อของคนหรือเอาจังหวัดคะ เป็นชื่อเจ้าของร้านใช่ไหม
เจ้าของร้านอยู่อุดร
<laughs> อ๋อแปลว่ามาเป็นจังหวัดนะ
มาเปิดสาขาอยู่นี่
โอ้ มีแต่ของน่าทานนะคะ อืม โคตรแซ่บนะคะ โอ้จัดร้านได้สวยมาก ไหนดูเมนูซิมีอะไรบ้าง ส้มตำอุดร ตำไทย ตำไข่เค็มปูปลาร้า ตำป่าหมูยอหอยแครงตำม้าตีนไก่ ตำซั่ว หอยดอง ตำแตง ข้าวโพด ทะเลรวม ตำเหลา ไก่ย่าง นะคะ ก็จะเป็น ร้านจะเป็นข้าวผัดหมูผัดทะเลผัดเนื้อผัดไก่กะเพรากะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเนื้อข้าวเหนียวหมูกรอบไข่เจียวนะคะ
ชาจะเอาข้าวเหนียวแล้วก็สวย
นี่ค่ะ
บุกฝั่งเลยนะ ตาแม่เลยนะลูกตาแม่